เอาทีนี้ก็มาพูดถึงที่ว่านิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้ กันดีกว่า เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้ผมถูกด่าจนไม่รู้จะด่ากันยังไง ว่าเอาพระนิพพานมาทำให้สำเร็จประโยชน์ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ในเมื่อเขาต้องการให้ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดร้อยพันชาติหมื่นชาติแสนชาติแล้วจึงจะนิพพาน แล้วเรามาทำให้เป็นว่าที่นี่และเดี๋ยวนี้มีนิพพานเขาก็โกรธ ไม่รู้ว่ามันจะไปขัดประโยชน์ของเขาหรืออย่างไรก็ไม่ทราบ เขาหาเรื่องว่าเรามาหลอกคนว่านิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้ หรือทำให้นิพพานนี้ด้อยค่าลงไปเพราะทำได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ เขาให้ถือว่าหมื่นชาติแสนชาติจึงจะได้ถ้าอย่างนั้นค่ามันก็มากนี่ พอมาทำได้ที่นี่เดี๋ยวนี้กลายเป็นของง่ายไป เขาคัดค้าน ก็ด่า ไม่เป็นไร มันเราไม่ได้ ต้องการอะไรกับคนพวกนี้ ถ้าต้องการให้คนทั่วไปต่างหากได้รับประโยชน์จากนิพพาน มันมีหลักอยู่ว่าเมื่อใดเกิดอุปาทาน เมื่อนั้นไม่นิพพาน คือจิตของเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดอยู่นะ คุณรู้ความหมายว่าจิตของเรากำลังยึดมั่นถือมั่น เป็นตัวเป็นตนในสิ่งใดอยู่เมื่อนั้นนิพพานไม่ได้ เมื่อใดจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดอยู่เมื่อนั้นนิพพานเอง เป็นนิพพานในทิฏฐธรรมด้วย จะเล่าเรื่องก็คือว่า มีคนที่เป็นนักคิดนักศึกษานี่เป็นฆราวาสทั้งนั้นไม่มีพระเลยเป็นพระอินทร์ก็มี เป็นอุบาสกเป็น เศรษฐคนร่ำรวยก็มี เขามาถามมาทูลถามพระเจ้าว่าทำไม คนจึงไม่นิพพาน ในทิฏฐธรรม คือทำไมคนจึงไม่บรรลุนิพพานในความรู้สึกของตัวเองที่รู้สึกได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ทิฏฐธรรมนั่นหมายความว่ารู้สึกอยู่กับใจของตัวเอง เขามาถามว่าทำไมคนจึงไม่นิพพานชนิดที่รู้สึกอยู่กับใจเอง ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ทิฏเถวะธัมเมในธรรมอันตนเห็นแล้วเที่ยว คือในความรู้สึกที่ตนกำลังรู้สึกอยู่เที่ยวนะ ไม่ใช่แต่ตายแล้วตายแล้วจะรู้สึกยังไงได้ ก็คือที่นี่และเดี๋ยวนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสตอบว่ามันเป็นอย่างนั้น คือท่านยก มาทั้งกระบี่ทั้งระบบคือเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจ6อย่าง แล้วท่านก็ตรัสทีละอย่าง ท่านก็ต้องตรัสเรื่องตาเนี่ยเห็นรูป ก่อนเป็นเรื่องแรก รูปที่ตาเห็นนั่นนะ เป็น อิทธา แปลว่าน่าปรารถนาอย่างยิ่ง กันตา ยั่วเกิดความรัก การดาเป็นภาษาไทยมาเป็นการดา นางการดาคือนางสาวที่น่ารัก กันตาน่ารักอย่างยิ่งมนาปา น่าพอใจอย่างยิ่ง ปิยรูปามีลักษณะน่ารัก กามูปสัญหิตา เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งกาม ไอ้รูปชนิดนั้นเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งกามคือความใคร่ รัชนียาย้อมจิตย้อมจิต รูปนั้นอิทธากันตามนาปาปิยรูปากามูปสัญหิตารัชนียา หมายความรูปนั้นน่าใคร่น่ารักน่าพอใจ ลักษณะชวนรัก เข้าไปเป็นที่เข้าไปตั้งแห่งความใคร่ แล้วก็ย้อมจิตจับจิตอย่างยิ่งนี่รูปนั้นมีลักษณะอย่างนั้น ที่บุคคลนั้นเห็นกันแล้ว ถ้าเขาชอบใจอย่างยิ่งอภินันทติ ชอบอย่างยิ่ง อภิวัทติ พร่ำสรรเสริญ อยู่อย่างยิ่งพร่ำสรรเสริญ ก็คุณคิด ไม่ใช่คิดนึกดูว่า พอมันถูกใจอะไรอร่อยอะไรเนี่ยมันทำเสียงสูดปากบ้างอะไรบ้างนี่คืออภิวัฒติ พร่ำสรรเสริญเหมือนคนบ้าเพราะสิ่งนั้นมันอร่อยมันสวย แล้วก็ อัจโชสายะติฏฐติ ฝังจิตใจเข้าไปหมกอยู่ในสิ่งนั้น อย่าฟังแต่เสียง คือนึกถึงไอ้ของจริงที่มันสวยอย่างยิ่ง แล้วมันก็เพลินอย่างยิ่ง แล้วมันก็ พร่ำ แสดงทางปากเนี่ย ว่าพอใจอย่างยิ่ง และจิต มันก็ฝังลงไปในสิ่งนั้นอย่างยิ่ง คือกายมันก็เป็นไปวาจามันก็เป็นไปจิตมันก็เป็นไป ในทางที่จะเข้าไปหลงไหลในสิ่งนั้น นี่เรียกว่าเขามันเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญ เมาหมก อยู่อย่างนี้นะ วิญญาณของเขา ก็เป็นวิญญาณที่กิเลสเหล่านั้นเข้าไปอาศัยแล้ว กิเลสคือความรักความหลงไหลความกำหนัด เข้าไปอาศัยอยู่ในจิตของเขาในวิญญาณ ในจิตของเขา ในความที่จิตมัน ถูกกิเลสเข้าไปอาศัยเนี่ยก็เรียกว่าอุปาทาน ยึดมั่นถือมั่นว่าสวย ว่าหญิงว่าชายว่าอะไรก็ตามแล้วก็ ของกูเพื่อตัวกูเพื่อของกู นี่เรียกว่าอุปาทาน ความที่วิญญาณนั่นถูกกิเลสเข้าไปอาศัยแล้วนะ กิเลสมันไปจับจิตนั่นแล้ว ก็คือจิตมันก็ฝังอยู่ในอารมณ์นั้น นี่เรียกว่าอุปาทาน ผู้ที่มีอุปาทาน ไม่ปรินิพพานในความรู้สึกของตนคือในทิฏฐธรรม ไม่นิพพาน ทีนี้ก็ไปเปรียบเอาเองในทางที่ตรงกันข้าม เมื่อรูปที่มัน น่าใคร่น่ารักน่าพอใจ เป็นที่ตั้งแห่งกาม ย้อมจิตย้อมใจมาถึงเข้า ทีนี้ไอ้คนคนนั้น หรือภิกษุนั่นก็ตามมันมีธรรมะพอมันมีสติปัญญาพอ มันก็เห็นว่าโอ้มันแค่นั้น มันเท่านั้นนะ มันปรากฏการณ์ตามธรรมชาติอย่างนั้นนะ ถึงแม้ว่าน่ารักนี่ก็มันเป็นเรื่องที่เขาสมมติรู้สึกอย่างนี้ว่าน่ารักนะ มันเห็นเป็นอย่างนั้นเอง แล้วยังเห็นลึกไปโดยรายละเอียดอะไรก็ได้ว่าไม่เที่ยงว่าอนัตตาว่าเป็นทุกข์ว่าคนคนนี้มันมีความรู้พอ มันจะศึกษามาอย่างไรก็ไม่ได้พูดโดยรายละเอียดแต่ว่าคนคนนี้มันมีความรู้สึก พอสติพอปัญญาพอ มันก็ไม่หลงเพลิดเพลินมันไม่หลงพร่ำสรรเสริญด้วยปาก ใจของมันก็ไม่ฝังลงไป เมื่อมันเป็นอย่างนี้ ไอ้วิญญาณหรือจิตของคนคนนั้นมันก็ไม่ถูกกิเลสอาศัย กิเลสไม่เข้าไปอาศัยได้ในจิตนั้น นั่นคือไม่มีอุปาทาน ผู้ที่ไม่มีอุปาทานย่อมปรินิพพานในทิฏฐธรรม ในความรู้สึกของตนเองที่นี่และเดี๋ยวนี้ มันสำคัญอยู่ที่คำว่าอุปาทาน อย่าให้เป็นตัวหนังสือจดไว้ในสมุดหรือหูฟังว่าอุปาทานไม่พอ ไปรู้จักอุปาทานที่เรามีอยู่จริง ที่ทุกๆคนมีอยู่จริง มีอุปาทานในรูป ที่เป็นที่ตั้งแห่งกาม ในเสียงที่เป็นที่ตั้งแห่งกามในกลิ่นที่เป็นที่ตั้งแห่งกามในรสที่เป็นที่ตั้งแห่งกาม สัมผัสผิวหนังที่เป็นที่ตั้งแห่งกาม ความรู้สึกหรือสัญญาอะไรที่มันเป็นที่ตั้งแห่งกามในใจเนี่ย ส่วนใหญ่นะ ตามที่พระเจ้าก็ได้ตรัสไว้มันเป็นเรื่องเพศตรงกันข้ามนั่นนะ ของเพศตรงกันข้าม ในรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ที่เนื่องกันอยู่กับเพศตรงกันข้าม จับจิตยิ่งกว่าสิ่งใด เป็นที่ตั้งอุปาทานยิ่งกว่าสิ่งใด ฝ่ายหญิงก็เป็นแก่ชายฝ่ายชายก็เป็นแก่หญิงนั่นอุปาทาน มันมาจากไอ้หกประการนี้ ที่มันมีอำนาจรุนแรง แล้วเราก็ ไปดูของจริงนี่ <laughs> อย่าดูตัวหนังสือ ให้ดูของจริงกันดูที่มันเกิดกับใจของเราจริงๆเราก็จะรู้จักอุปาทาน เราก็รู้จักว่าพอมีอุปาทานแล้วจิตใจนี่ เหมือนกับถูกอัดไว้ด้วยไฟ บอกไม่ถูกอะมันเหมือนกับว่าถูกทิ่มถูกแทงถูกเผาถูกลนถูกมัดถูกครอบงำถูกอะไรทุกอย่างเลย อุปาทาน ก็ไม่นิพพานคือไม่ว่างไม่เย็น ที่จิตใจมันเป็นอิสระมันไม่เป็นอย่างนั้นได้มันก็ว่างมันก็เย็น นิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้มีได้เพราะเราสามารถ ควบคุมสิ่งที่มาสัมผัสด้วย ไม่ให้สร้างความเพลิดเพลินความสรรเสริญหรือมัวหมกเมาหมกขึ้นมาในใจเราได้ มันมีเท่านี้นะ ถ้าคุณทำได้นะไอ้เรื่องนิพพานนี่ก็เป็นของจริงไม่ใช่ของไว้พูดเฉยๆไม่หลอกใคร เราก็จะเป็นพุทธบริษัทจริงเพราะเรารู้จักนิพพาน และเราทำให้มีนิพพานเสวยรสของพระนิพพานได้ มันก็ไปต่อสู้กับสิ่งที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจเอาชนะได้ ไม่มี การตกลงไปเป็นทาสของสิ่งนั้น ก็เรียกไม่มีอุปาทานผูกพันเมื่อนั้นก็นิพพานคือว่างจากกิเลสแล้วก็เย็นอยู่ตามธรรมชาติของจิตประภัสสร เนี่ยนิพพานที่นี่เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้ ถ้าจะเกี่ยงให้บำเพ็ญบารมีหมื่นชาติแสนชาติก็ได้ เพราะว่าเกิดตัวกูในอารมณ์ครั้งหนึ่งเรียกว่าชาติหนึ่ง เดือนหนึ่งอาจเกิดได้หลายร้อยปีอาจเกิดได้หลายพัน หลายหมื่น20 ปี30 ปีก็เกิดได้หลายแสนพอแล้ว พอแล้วอย่ามันมากกว่านั้นเลยมันควรจะเข็ดหลาบ นี่บำเพ็ญบารมีเป็น หมื่นชาติแสนชาติได้โดยก่อนแต่ที่จะเข้าโลง นั่นก็ไม่ค้านกันนะไอ้หลักที่เขาว่าให้บำเพ็ญบารมีหมื่นชาติแสนชาติแต่ก่อนจึงจะนิพพาน ของเราปฏิบัติได้อย่างนี้ แต่ของเขามันจะเหลวคว้าง เขาต้องรอเข้าโลงตั้งหมื่นครั้งแสนครั้ง เดี๋ยวไปลืมหมดขี้เกียจพูดกัน เข้าโลงตั้งแสนครั้ง เราไม่ทันจะเข้าโลงที่เรามี การเกิดตายแห่งไอ้ตัวกูนี่ตั้งแสนครั้งเหมือนกัน เป็นอะไรมันไม่ขัดกันนะที่ว่าจะต้องสร้างบารมีแสนชาติจึงจะนิพพานถูกแล้วแต่ว่าที่นี่และเดี๋ยวนี้ เราสร้างได้ แสนชาติและหลังจากนั้นมันมีการเข็ดหลาบ มันฉลาดพอที่จะ ทำไม่ให้กิเลสเกิดคือเราทำอยู่ตลอดแสนชาตินั่นแหละ ไม่เกิดกิเลสเกิดกิเลสอนุสัยลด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  เดี๋ยวก็หมดอนุสัยกิเลสเกิดไม่ได้มันก็เป็นนิพพานโดยสมบูรณ์ แล้วนิพพานนั้นอยู่ที่ตายเสียก่อนตาย คือตัวกูตัวกูตัวกูที่เคยเกิดวันละอะไรคนให้มันตายสนิทเสีย ก่อนแต่ที่ร่างกายนี้จะตายเข้าโลง มันยิ่งแสดงว่าที่นี่และเดี๋ยวนี้ ก่อนแต่ที่ร่างกายจะตายไปเข้าโลงไอ้ตัวกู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 ของกูแห่งอุปาทานนั้นให้มันหมดซะก่อนนั่นคือนิพพาน เอาเป็นนิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้ ก็จะเป็นพุทธบริษัทที่แท้จริง มีพระนิพพานได้จริง มีพุทธศาสนาจริงคือมีนิพพาน เป็นพุทธบริษัทจริงคือรู้เรื่องนิพพาน